มี เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่านาบานคือบ่เว้าไทยนะครับ ได้ครับวันนี้คลิปนี้นาบานจะมาเว้าไทยครับเอ้ยบ่แม่นครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็นาบานเกิดสิพามาเบิ่งการไล่แมลงชนิด รุนแรงครับเป็นหยังเราต้องฉีดยาแมลงครับ รุนแรงแล้วก็ต้องฉีดยาแมลงครับเพราะว่า
Okay.
แมงหมู่นี่นะครับ แมลงหมู่นี่มันมากินยามกลางคืนครับ ยามกลางเว้นมันบ่มา ยามกลางเว้นนี่มันสิหลบ ลงไปในดินครับ บ่รู้ว่าเป็นแมงหยังครับแต่ว่ามันมากิน หมากไม้ของเฮาเนี่ยครับ เลยจำเป็นจะต้องใส่มาตรการชนิด รุนแรง รุนแรงในที่นี้แต่ว่าบ่หลายแรงนะครับ เป็นอันนี้คือน้ำส้มควันไม้ครับน้ำส้มควันไม้นะครับมี เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่านาบานคือบ่เว้าไทยนะครับ ได้ครับวันนี้คลิปนี้นาบานจะมา นี่นะครับน้ำส้มควันไม้ ซึ่ง ผสมน้ำห้าสิบห้าสิบนะครับให้เข้มข้นเลยนะครับ สำหรับการ ไล่แมลง แล้วก็ เติมด้วย น้ำยาจับใบนะครับ จะมีสันเล็กน้อยนะครับ ไปเราไปฉีดยากัน นี่ครับ อันนี้คือต้น มะไฟนะครับ มะไฟ มะกรูดมะนาว เป็นอะไรที่แมลงที่ชอบมากนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ป้องกันการมาเกาะกินด้วย ฉีด นี่นะครับ ฉีดง่ายๆอย่างนี้ครับ ใส่สารจับใบไปเห็นไหมครับ แมลงที่ได้กลิ่นมันก็จะหนีไปหมดเห็นไหมครับ นะครับบินว่อนหนีหมดเลย ประสิทธิภาพสุดยอดไหมครับ เห็นไหมนะครับนี่ครับ เห็นไหม แค่ได้กลิ่น มันก็ไปหมดเห็นไหมครับ ไปเราไปดูต้นใหม่กัน ว่ามันมา มีแมลงเต่าทองด้วยเห็นไหมครับ ไปดูต้นไม้ต่อครับ ครับ ทุเรียนก็ฉีดได้นะครับ นี่สำหรับทุเรียนให้ฉีดลงดินนะครับ ฉีดลงพื้นนะครับป้องกันเชื้อราฆ่าเชื้อรา ฉีดใส่ใบก็ได้นะครับ นี่นะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับเป็นการ ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีนะครับคือการกลั่นนะครับ การกลั่น คิดว่าคงจะหาข้อมูลได้ไม่ยากนะครับ แต่อันนี้ น้าบานไม่ได้กลั่นนะครับไม่ได้ทำการทำน้ำข้นน้ำส้มควันไม้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ ทำการสนับสนุน เพื่อนๆในกลุ่มนะครับกลุ่มเกษตร เห็นไหมครับ นี่ครับ มันกินจนจะหมดอยู่แล้วครับ แต่เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่านโยบายของเราก็คือ วิถีอินทรีย์ครับ นี่ครับเราก็ฉีดเข้าไปอย่างนี้ครับฉีดเข้าไปอย่างนี้แหละ แล้วเราก็มาติดตามผลกันนะครับ โรคใบหงิกใบงอเกิดจากการ เชื้อรานะครับเกิดจากเชื้อรา เราก็สามารถฉีดได้นะครับน้ำส้มควันไม้ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ น้ำส้มควันไม้สารพัดประโยชน์ เราใส่น้ำยาจับใบไปแล้วทำให้ ติดคงนานนะครับ อาจจะมีไข่ พวก แมลงผีเสื้อนะครับมาไข่ไว้นี่ครับงองอพวกนี้ครับ คิดว่ามันคงจะมาใส่ไว้มาไข่ไว้นะครับ ฝนตกแล้วฝนตกเม็ดแล้ว บักดิกดิกเปียกฝนแล้วมั้ง อ้าวฝนมาแล้ว คลิปนี้ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าครับ
ลงมาทำไมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
สวัสดีครับ
ไปขึ้นไปเร็วขึ้นไป
ฝนตกแล้วฝนตกเม็ดแล้ว บักดิกดิกเปียกฝนแล้วมั้ง